5 สิ่งที่น่าสนใจใน New Toyota Alphard มีอะไรบ้าง มาดูกันเลยค่ะ กริลหน้าดีไซน์แบบใหม่ให้ความรู้สึกสปอร์ตและหรูหรามากยิ่งขึ้น ประตูหลังสามารถเปิดปิดได้ด้วยระบบไฟฟ้า โดยสามารถกดได้จากปุ่มด้านข้างตัวรถตรงนี้เลยค่ะ และสามารถเปิดปิดได้ด้วยจากรีโมทค่ะ Side step ด้านข้างที่เพิ่มขึ้นมาช่วยอำนวยความสะดวกสำหรับผู้โดยสารด้านหลังมากยิ่งขึ้น Twin Moonroof แยกสองฝั่งซ้ายขวาสำหรับผู้โดยสารด้านหลัง Infotainment ภายในขนาด 12.3 นิ้ว มาพร้อมกับกล้องแบบใหม่รอบคัน 3D 360 องศา หากลูกค้าท่านใดสนใจชมรถจริงสำหรับ New Toyota Alphard สามารถติดต่อได้ที่ Facebook IG และ Line @bautohaus ได้เลยค่ะ